สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ จังหวัดปทุมธานีเปิดศูนย์ดำรงธรรมส่วนแยกณศูนย์การค้าเซียร์รังสิตครับ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพงศธร สัจจะชนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปทุมธานีส่วนแยก ณ ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เพื่อตอบสนองตามประกาศของคณะรักษาความสงบในฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้หากประชาชนมีทุกข์และไม่ได้รับความเป็นธรรม อันเนื่องมาจากการปฏิบัติงานของข้าราชการ และพนักงานของรัฐ ตลอดถึงการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และจากเจ้าหน้าที่ข้าราชการ พนักงานของหน่วยงานการปกครอง ท้องถิ่นต่างๆ ในจังหวัดปทุมธานี ประชาชนสามารถร้องเรียนร้องทุกข์มายังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปทุมธานีส่วนแยก ณ ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีและคาดว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปทุมธานีส่วนแยกจะตอบสนองความต้องการ ด้านการบริการให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วทั่วถึง โดยเฉพาะประชาชนฝั่งอำเภอลำลูกกา อำเภอธัญบุรี อำเภอคลองหลวง และอำเภอหนองเสือครับ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ประชาชนชาวเชียงรากใหญ่นำหนังสือยื่นให้กับพลเอกพัลลภเฟื่องฟู ในการคัดค้านการสร้างโรงงานบ่อขยะครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์อินทนนท์ตัวแทนชาวบ้านตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่ากรณีหน่วยงานภาคเอกชนและท้องถิ่น ลงนามเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู เพื่อก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไร่ บริเวณหมู่สี่ ตำบลเชียงรากใหญ่ ต่อมาชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันคัดค้านงานก่อสร้าง โดยหวั่นผลกระทบจากขยะที่ถูกส่งเข้ามากำจัดจำนวนมาก ล่าสุดชาวบ้านได้ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ โดยมีพลเอกพัลลภเฟื่องฟู เป็นตัวแทนในการรับหนังสือร้องเรียน เพื่อให้ช่วยพิจารณาและขอคัดค้านการตั้งโรงไฟฟ้าบ่อขยะ นายเลิศศักดิ์โคชนาคิน อุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่า การที่ชาวบ้านออกมาคัดค้านเนื่องจากเกรงจะมีผลกระทบต่อการอยู่อาศัย แต่ยังไม่มีการอนุมัติก่อสร้างแต่อย่างใด มีเพียงประกาศและรับฟังความคิดเห็น และคำชี้แจงผลดีผลเสียต่อประชาชนในพื้นที่ โดยมีบริษัทเอกชนเข้าร่วมด้วย และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ